Salmon Podcast มันสดอร่อย
ทฤษฎีสมคบคิดเรื่องลึกลับ
สัตว์ประหลาด ฆาตกรรม
ความลี้ลับที่หาสาเหตุไม่ได้
เรื่องเล่าจากเคสจริงที่น่ากลัวกว่า fiction
สวัสดีครับ ผมยศมันประพงศ์
ผมธัญวัฒน์อิพภูดม
นี่คือรายการ Untitled Case
Untitled Case
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Untitled Case Grey Area ตอนที่ สามสิบเก้า ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่พี่ทันก็กังวลประมาณหนึ่งเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่คุยยากเนาะแต่ว่าจริงๆมันก็มันก็น่าพูดถึงแหละคือคือในแง่นึงอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากกระแสช่วงเดือนที่ผ่านมาเราอัดกันในเดือนพฤษภาคมต้นต้นเดือนเนาะช่วงเดือนเมษายนมันก็มีกระแสเรื่องที่ว่า
ครับ อืม อืม อืมอืม
Elon Musk เนี่ยเขาซื้อ Twitter แบบซื้อแบบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทั้งทั้งหุ้นทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็กลายเป็นเจ้าของของ
อืม อืม
Twitter โดยสมบูรณ์
ครับ
อืมทีเนี้ยที่มันน่าสนใจคืออีลอนน่ะเขาเป็นคนที่ชื่นชอบในแพลตฟอร์ม Twitter อยู่แล้วดังนั้นน่ะเขาก็เลยแต่เขาเองก็มีปัญหาแล้วก็มีแง่มุมต่างๆนานาที่อยากที่จะพัฒนาแพลตฟอร์มนี้ดังนั้นพอเขาเข้ามาซื้ออภิธานเขาเลยบอกว่าอยากที่จะปรับเปลี่ยนมันเสียใหม่สิ่งที่เขาจะทำเนี่ยคือการรื้อระบบแล้วก็ทำให้ Twitter เนี่ยเดินหน้าไปสู่จุดมุ่งหมายที่เขาฝันเอาไว้ก็คือการที่จะเป็นโซเชียลมีเดียสำหรับ Free Speech อย่างแท้จริง
อืม
เออฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาคุยกันและกันว่าประเด็นเรื่องของ Free Speech เรื่องของโซเชียลมีเดียเนี่ยแล้วก็กรณีของ Elon Musk เนี่ยมันมันน่าจะส่งผลอะไรกับโลกใบนี้บ้างซึ่งจริงๆแล้วก็ต้องออกตัวก่อนว่าเราเองสองคนก็ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแบบนักวิชาการที่จะคุยได้ลึกมากๆเนาะพี่ทันเนาะ
อืม อืม อืม
เออเพราะจริงๆแล้ว Free Speech เองก็เป็นคำพูดที่มันมันค่อนข้างกว้างแล้วก็ค่อนข้างมองได้หลายมุมเราเองอาจจะเห็นการใช้งานคำนี้โดยที่อาจจะมีความเข้าใจไม่ตรงกันด้วยก็อาจจะไม่ใช่เรื่องผิดเท่าไหร่เนาะวันนี้ก็มาคุยกันแบบสนุกสนุกแล้วกัน
แค่แค่ทวีตของของ Elon Musk ที่บอกว่าเรื่อง free speech คนก็ถกเถียงกันแล้วว่ามัสพูดในนิยามไหนอ่ะ แค่ Elon Musk บอกว่าเขาอยากทำให้ Twitter มี free speech มากขึ้นน่ะ มันก็ถกเถียงแล้วว่านิยามไหนนะ
เออ
ที่ Elon Musk เอาขึ้นมาพูดว่าทุกวันนี้
เออ
Twitter มันไม่มี free speech หรอ เราก็คิดว่ามันคงพูดแบบนั้นไม่ได้อะ
เออเออเออ ครับ
เออ นั่นแหละ
อืมอืม
มันซับซ้อนอ่ะ
อืมมันก็เลยยากเนาะ
อืม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเริ่มจากตัวเรื่องของความหมายแล้วกันความหมายเนี่ยจริงๆคือก็พยายามไปหามาในหลายๆที่เนาะมันจะมีทั้งแบบ dictionary หรือว่าเป็นแบบความหมายของ Amnesty เองก็ตามซึ่งที่ผมหยิบยกมาในวันนี้ก็จะเป็นที่ผมไปเจอมาในเว็บไซต์ Amnesty นะครับคือเขาก็บอกว่า freedom of speech เนี่ยมันเป็น the right to seek หรือว่าเป็นสิทธิที่จะมองหาแล้วก็ receive หรือว่าแบบรับเข้ามาหรือว่า impart คือเป็นส่วนหนึ่งหรือว่าแบบเปิดรับเลยพวกนี้ information and ideas of all kinds by any means หรือว่าเป็นเรื่องของความรู้ชุดข้อมูลหรือว่าไอเดียต่างๆนานาที่ไม่ได้ปิดกั้นคือจะเป็นอะไรก็ได้เลยเป็นความหมายไหนก็ได้คือทั้งหมดเหล่านี้เราควรที่จะเปิดรับมันแล้วก็เหมือนเหมือนเป็นความหมายในอุดมคติของคนที่เชื่อเรื่องในโลกโลกเสรีแล้วก็เชื่อในเรื่องของ freedom of speech อะพี่ทัน
อืม
เออ ซึ่งพวกเขาอ่ะก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการปล่อยให้ผู้คนคือสมมุติว่าเป็นเป็น free speech absolutist เขาก็จะเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
เรา
การปล่อยให้คนมีอิสระแสดงออกได้ทุกอย่างอ่ะ
อืม อืม
ก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเออคือความหมายก็จะประมาณนี้ไว้พี่ทัน
อืม
แต่ทีเนี้ยในในโลกที่เราอาศัยอยู่กันณปัจจุบันเนี้ยพี่ทันผมคิดว่ามันอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นว่ะขั้นที่แบบทุกคนจะมาพูดอะไรก็ได้พล่ามใส่กันแล้วก็เหมือนแบบทุกอย่างมันมันเป็นสิ่งที่รับได้คือเท่าที่ไปอ่านมาเพิ่มเติมอันนี้พี่ทันเสริมได้นะคือเขาก็บอกว่าจากเว็บไซต์ Amnesty นั่นแหละคือเขาบอกประมาณประมาณแบบคือคนเรามีสิทธิ์ที่จะพูดแหละแต่ก็อธิบายต่อว่าบางทีเนี่ยมันก็ต้องมีการ restrict หรือว่ามีการแบบมีการข้อห้ามมีข้อจำกัดกันอยู่บ้าง เช่นในกรณีที่เราเห็นได้ชัดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่ไม่สมควรเท่าไหร่มันคือเรื่องของ hate speech หรือว่าพวกข้อความยุยงซึ่งเอาจริงคือศัพท์เหล่านี้มันก็เป็นศัพท์ที่อธิบายยากอีกเว้ยเป็นคำที่ต้องมานั่งคุยหาความหมายกันอีกลึกเข้าไปอีกว่า hate speech คืออะไรข้อความยุยงคืออะไร
อืม
คำเส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหนหรือว่าข้อจำกัดของมันคืออะไรเออมันก็เลยทำให้มันมันค่อนข้างอธิบายยากเหมือนกันพี่ธันว่าไงบ้าง
อืม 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 มันยาก เรื่องหนึ่งที่มันยากเพราะว่าเวลาเราพูดถึง Free Speech ใน concept เดิมอะครับ ในอดีตอะ
ครับ
เวลาพูดถึงโลกเสรีอะจะพูดถึงว่ามนุษย์ทุกคนมันควรจะมีเสรีภาพในการพูด เพราะว่าเสรีภาพคือสิ่งที่เราเกิดมาแล้วมันมีเนาะ
อืมอืม
มันไม่ควรถูกปิดกั้นน่ะ
ใช่
แต่ว่า concept เนี่ยพอมันมาถึงยุคปัจจุบันที่เป็นยุคของโซเชียลมีเดียเราคิดว่า
เออ เออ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 
มันอาจจะต้องปรับตามโซเชียลมีเดียด้วย หรือว่าในอีกแบบหนึ่งคือการมาถึงของโซเชียลมีเดียมันอาจจะทำให้ไอเดียพื้นฐานของเสรีเสรีภาพในการพูดมันมันเปลี่ยนไปอ่ะมันถูกตั้งคำถามมากขึ้นว่า
อืม อืมอืม
แค่ไหนถึงพูดได้ไม่ได้อ่ะ คือ
เออ
ความอันตรายของ speech ในตัวเดิมในอดีตอ่ะกับความอันตรายของ speech ที่มันถูกหย่อนลงมาในโซเชียลมีเดียในเวลาเนี้ยมันอาจจะไม่เหมือนกันน่ะ
อือฮึ อืม เออเออเอออันนี้เห็นด้วยเลย
อันนี้มันเลยเป็นปัญหาทำให้คนมาตั้งคำถามว่าแค่ไหนถึงเรียกว่ามีหรือไม่มีอะครับ อืม
อืมเพราะว่าสิ่งที่มันต้อง restrict หรือว่าแบบจำกัดมากขึ้นพี่ทันมองว่ามันเป็นเรื่องของความง่ายด้วยปะพอมันเป็นโซเชียลมีเดียคือทุกอย่างมันถูกง่ายแบบมันสามารถสื่อสารถึงกันโดยง่ายมากกว่าที่เคยเป็นมาแล้วมันก็ทำให้แบบ
อืม อืม
มันมันอยู่หลังจอด้วยมันมีอะไรพวกนี้ด้วยมันก็ทำให้มนุษย์เราสื่อสารกันแบบ extreme มากขึ้นหรือว่าไปไปสุดทางกันมากขึ้นอะไรอย่างงี้ปะ
อืมพูด พูดได้ชัดเจนคือว่า เอฟเฟกต์ของมันไปได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น รุนแรงมากขึ้นน่ะเออ
เออเออ เออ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 
เออ มันก็มีเรื่องที่เถียงกันอยู่ อยู่บ่อยๆเนาะว่า ถ้าเรากลับมาประเด็นเดิมว่า
ครับ
เรา เราควรมอง Free Speech ยังไงในโลกออนไลน์ครับ มันก็มี
อืม
อย่างน้อยๆสองฝ่ายที่เป็นดีเบตกันอยู่เวลานี้ สองฝ่ายแรกก็คือมองว่าก็เต็มที่ไปเลย
อือฮึ
ใครพูด ใครควรจะพูดอะไรก็พูดไปเลย พูดได้หมด
เออเออเออ
แล้วถ้า อันนี้ในแง่ของบริบทของการสื่อสารนะ ถ้าคนนึงพูดผิดหรือพูดพลาดขึ้นมา
ครับ
มันก็จะมีสิทธิ์ที่คนอื่นๆจะสามารถมาเอาข้อมูลมาแย้งได้
อืม
มันก็เท่าๆกันน่ะ เชื่อ
อ่านี่คือโลกเสรี
เชื่อ จริงๆก็โลกเสรีทั้งสองแบบ ทั้งสองแบบอะ <chuckles>
อ่าเออเออ
เออ คือ คือ อ่ะ ถ้าคุณโต้มาเราก็โต้กลับ ข้อมูลนี้ไม่จริงข้อมูลจริงก็มาสู้
อ่าอ่า
มันคือการแข่งขันกันทางด้านข้อมูลนะครับ แต่อีกแบบนึงคือ
อ่า
จะบอกว่า เอ้ย ที่ผ่านมา เรา เราปล่อยให้มันเป็นแบบนี้มานานแล้วนะ แต่เห็นผลมันไหมล่ะ
อืม
ผลของมันคือสังคมมันแตกแยกนี่
อือฮึ
เราไม่เชื่อว่า
อืม
การถกเถียงกันแบบนั้นน่ะ มันจะนำไปสู่สิ่งที่ดีได้เสมอไปอ่ะ ดีเบตที่มัน healthy มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโซเชียลมีเดีย
อืมอืมอืม
โซเชียลมีเดียมันไม่ทำให้
อือฮึอือฮึ
free speech มัน healthy ขึ้นน่ะ มันกลายเป็น bad speech ไปได้อ่ะ
เออ
เออมันเถียงกันสองฝ่ายนี่แหละว่า
เออเออเออ
จะจัดควรปล่อยเสรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหม อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าถ้าปล่อยเสรีร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ย มันก็ขัดแย้งกันมากกว่าเดิมนะ มี มันมีบางอย่างที่มันล้ำเส้นนะ
อืม
ควร ควรจะมีการจำกัดควบคุมมันหรือเปล่าอ่ะ เอออะไรเงี้ย
อืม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 
เราคิดว่าเวลา Elon Musk พูดออกมา มันก็มีดีเบตนี้เกิดขึ้นแหละ
ว่าจะเอาแบบไหน
เออ มัสจะไป
คือคุณต้องการแบบไหนกันแน่
มัสจะไปแบบไหน มัสจะไปสุดเลยไหม คือแบบ อ่ะ จะพูดอะไรก็พูด
เออ
ทรัมป์พูดอะไรก็พูดนี้หรอ
อือฮึ
มีคนพูดเยอะ อย่าง
เออ
อย่างในต่างประเทศนะครับ อย่างในสื่อต่างประเทศก็ยกตัวอย่างมาของทรัมป์บ่อยๆว่า นี่ไงช่วง ช่วงแรกๆที่ไบเดนขึ้นมาแล้วทรัมป์ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งเนี่ย ทรัมป์พูดอะไรก็ได้ใน
อืม
ใน Twitter อ่ะ ใน Facebook อ่ะ
อืม
แล้วนำไปสู่อะไรอ่ะมันนำไปสู่การที่ทรัมป์ปลุกระดมคน
อืม
ไปสู่การบุกรุก
อืม
รัฐสภาของอเมริกา มีการประกาศว่าจะตามไปสังหารตามไปฆ่าไมค์เพนซ์ที่เป็นแบบรองประธานาธิบดีในเวลานั้นเองอ่ะ
อา
จะไปแขวนคอไมค์เพนซ์ด้วยซ้ำไปอ่ะ
อืม
มัน มันรุนแรงขั้นนั้นน่ะ
อืม มันมันไปกันใหญ่อะ
เออทรัมป์มันเหมือนเป็นตัว ตัวแปรสำคัญที่ทำให้คนมันตั้งคำถามว่า แค่นี้มันได้ไหมนะ
ใช่ๆๆ
หรือเราควรจำกัดทรัมป์หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
เออๆครับเออคือ ก็น่าสนใจคือคือพอพี่ทันตั้งคำถามมาว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการการเข้าซื้อของ Elon Musk อะสุดท้ายแล้วมันจะไปลงเอยแบบไหนคือมันก็มีความท้าทายเกิดขึ้นคืออย่างที่ในโพสต์ที่เขาบอกบอกว่าเขาซื้อ Twitter เพื่อ Free Speech อะไรพวกเนี้ยถ้าไปดูในคอมเมนต์นะพี่ทันมันจะมีการยั่วยวนเนาะคือจะมีการทำมีมทำเอาเรื่องเก่าๆในอดีตของ Elon Musk อะมาโพสต์เพื่อที่จะดูว่าไอ้ไอ้ข้อความเหล่านี้หรือว่าไอ้ speech เหล่านี้ Elon Musk จะทำยังไงกับมัน
อืม
คือถ้าสมมติมันมันฟรีจริงๆอ่ะ Elon Musk จะต้องไม่ไม่ไปแตะต้องมันหรือเปล่าหรือว่าไม่ควรจะมาโกรธอะไรหรือเปล่าเพราะว่าคุณเองต้องการที่จะ free speech ขั้นสุดเออก็ก็ผมว่ามันก็ต้องก็ต้องมีการดูกันต่อไปแล้วกันว่าว่าสิ่งที่เขาต้องการหรือว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในแพลตฟอร์ม
อืม อืม
Twitter มันจะเป็นยังไง
อืม แล้วก็อันนี้มันจะลงลึกไปหน่อยครับว่าอย่างเวลาเราพูดถึงบริบทของ Elon Musk กับอเมริกา มันจะต่างกับ
อืม
ประเทศอื่นประมาณนึง เงื่อนไขแรกที่มันต่างคือว่าในอเมริกาครับ
นะฮะ
มันจะมี มันมีรัฐธรรมนูญฉบับที่หนึ่ง เขาเรียกว่า First Amendment น่ะ
อ่า
First Amendment เนี่ย
บทบัญญัติเพิ่มเติม
เออ First Amendment เนี่ยมันใช้มานานมากแล้ว และทุกครั้งที่มันมีดีเบตกันไม่ว่าจะเป็นเสรีภาพอะไรก็ตาม
อืม
มันจะกลับมาพูดถึงนี่แหละ
ครับ
มัน มันคือการทำอะไรก็ได้ที่ไม่ขัดต่อเสรีภาพอื่นๆอะไรเงี้ยเนาะ
อืมอืม
นั่นแหละ
อืมอืม
อเมริกามันจะมีปัญหาเรื่องนี้มาตลอดด้วยว่าสิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะคุณอ้างรัฐธรรมนูญนะ
อืม อืม
แต่ว่า แต่แต่ผลของมันอ่ะมันไม่ healthy อ่ะเช่นคุณอยากสร้าง
เออเออเออ
speech ที่เหยียดหยามคนอื่นถือว่าไอ้ First Amendment นี้มันคุ้มครองไหม
ก็คุ้มครอง
ก็คุ้มครองเว้ยหรือว่า
เออ
ไม่แต่การพูดนะไม่ใช่แค่คำพูดนะการครอบครองปืนเนี่ย
อือฮึ
มันก็คุ้มครองนะคือมันมันดีเบตไปถึงแง่ในแง่แบบเสรีภาพในการใช้ชีวิตขนาดนั้นเลยอ่ะ
อืม อืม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 
นั่นแหละมันเลยเราเลยบอกว่ามันมันซับซ้อนเว้ยเวลาพูดถึงอเมริกาแล้วอเมริกาก็เถียงเรื่องนี้แหละว่าอ่ะ Elon Musk อยากอยากทำอะไรกันแน่นะจะไปถึงขั้นสุดเลยแบบปล่อยไปเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
เออเออ อืมคือก็ก็ขอเสริมไม่ทันในกันว่าไอ้ตัวข้อกฎหมายอะว่าประเทศไหนมันมีบ้างคือเท่าที่ไปอ่านมาจาก iLaw เขาบอกว่าอ่ะก็มีสหรัฐนี่แหละที่มันชัดเจนมากๆคือ First Amendment หรือว่าบทบัญญัติเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับที่หนึ่งซึ่งของฝรั่งเศสก็มีจดกฎหมายคล้ายๆกันซึ่งเอาจริงสองประเทศนี้ก็เหมือนเป็นเป็นประเทศที่มีประวัติการลุกขึ้นต่อสู้ของประชาชนแล้วก็ให้ความสำคัญกับอิสระเสรีของประชาชนเป็นหลักซึ่งส่วนของไทยเองอะพี่ทันอันนี้น่าสนใจมากคือเขาบอกว่ามันมีระบุไว้ในรัฐธรรมนูญก็จริงแต่ว่ามันก็จะมีหมายเหตุต่อไว้ว่าเนี่ยมันจะมีการประชาชนเนี่ยมีเสรีภาพตามที่กฎหมายบัญญัติเอาไว้หรือว่าไม่กระทบต่อความมั่นคงของรัฐและดำรงไว้ซึ่งความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของชาติซึ่งอ่ะเนี่ยคลุมเครือมากแล้วก็ซึ่งก็ไม่ใช่ประเด็นวันนี้แต่ว่าก็น่าสนใจดีคือเรื่องของกฎหมายที่แต่ละประเทศคุ้มครองเรื่องของ free speech เอาไว้อยู่แต่ว่าที่พี่ทันเรียกประเด็นมาก็น่าสนใจดีแม้กระทั่งว่าสหรัฐอเมริกาที่มีภาพจำเรื่องของแบบ freedom of แบบ people หรือว่ามี free speech ชัดเจนมากๆเนี่ยแต่ว่ามันก็ยังมีปัญหาอยู่ซึ่งมันก็มันก็ทำให้เราตั้งข้อสงสัยมากว่าแบบเอ้ยแล้วมันมันจะยังไงกันแน่วะแล้วมันดีจริงหรือเปล่าหรือว่าอะไรพวกนี้เนาะ
อืม
เออ
อืม
คือลองลองยกตัวอย่างให้เห็นภาพมากขึ้นว่าทุกวันนี้ครับมันจะมีความขัดแย้งกันคือก็ต้องอธิบายเพิ่มเติมก่อนว่าที่เขามีดราม่ากันเนี้ยคือผมเล่าเพิ่มแล้วกันนะคือเขาบอกว่า First Amendment ก็เรื่องนึงเนาะเรื่องของ Freedom of Speech ก็เรื่องนึงแต่ว่ามันก็มีคนตั้งข้อสงสัยว่าพวกโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook Twitter หรือว่า TikTok อะไรพวกเนี้ยมันเป็น private sector มันเป็นแบบบริษัทเอกชนน่ะคือพวกเขาเองไม่จำเป็นต้องที่จะเอา First Amendment มาใช้ด้วยซ้ำแต่ว่าพวกเขาเองก็ทำตัวเป็นเป็นเหมือนเป็นรัฐบาลเป็นคนที่เป็น regulator แล้วก็คอยแบนข้อความเหล่านี้เออยกตัวอย่างเช่นแบบ Facebook มันจะมีข้อจำกัดเรื่องของสมมุติว่าคุณเอาภาพโป๊มาลงซึ่งซึ่งบางบางวัฒนธรรมบางบริบทมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเนาะหรือว่าใช้คำหยาบใช้คำรุนแรงอะไรพวกนี้ก็จะโดนแบนไปซึ่งอะไรที่ไม่ถูกข้อบังคับก็อาจจะโดนลด engagement ซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่ที่คนเคยเจอหรือแม้กระทั่งการแบนของทรัมป์เองเนี่ยคนก็มาดราม่ากันว่าเออ F แบบ Facebook ใช้อำนาจหน้าที่เกินเกินความจำเป็นหรือเปล่าหรือว่าเกินเกินบทบาทตัวเองหรือเปล่าแล้วมันมันมันใช่ freedom of speech จริงๆหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นอีกดีเบตหนึ่งที่ที่คนเขาพูดคุยกัน
ครับ
อืม
พูดอีกแบบก็ได้ว่า เมื่อคุณเป็นโซเชียลมีเดียคุณมีอำนาจในการกำหนด
เออ
guideline ของตัวเองอ่ะ คือมันมี community standard ของตัวเองอยู่แล้วอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
Twitter ออกแบบได้ว่ามันแบบนี้
ครับ
Facebook ออกแบบได้ว่าเป็นแบบนี้
อืม
TikTok ออกแบบได้ว่ามันแบบนี้ Instagram บอกได้ว่ามันเป็นแบบนี้อ่ะคือนั่นแหละ
อืม
ด้วยด้วยความที่มันมีผู้ใช้เยอะมากเนาะแล้วมันไม่ได้มีสารแบบโลกทั่วไปเพราะฉะนั้นน่ะการกำหนด
อืม อืม
community standard แบบเนี้ยมันช่วยให้โซเชียลมีเดียมัน
อืม
มันจัดการข้อความเหล่านี้ได้ง่ายขึ้นไง แล้วมันมี
เออเออเออ
เอไอ มันมี Machine Learning เข้ามาช่วยดูแลด้วยซ้ำไปว่าอ่ะ ข้อความมีติ๊กนะว่าเป็นข้อความที่ขัดต่อ
อ่าฮะ
standard เรานะเพราะฉะนั้นอ่ะโดนลบนะโดนลด reach นะก็ว่าไปนะครับ เออมันอย่างที่เราบอกว่ามันซับซ้อนมากขึ้นน่ะ
อืมอืม
พอไปอยู่ในโซเชียลมีเดีย
อืมอืม
ซับซ้อนขึ้นในแง่หนึ่งก็เพราะว่า แพลตฟอร์มดูแลเองไม่ไหวอ่ะ จะให้คนมานั่งติ๊กอย่างเดียวไม่ได้ไงมันต้องให้
อืม
เอ ไอ มันต้องให้โซเชียลมีเดียอื่นๆแบบมาช่วยดูแลด้วยอ่ะ ครับ
อืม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  แต่ทีเนี้ยพี่ทันคือคือเรื่องที่มันน่ากังวลกว่านี้คือ อันเนี้ยที่เราคุยคุยกันมันคือเรื่องของแบบข้อดีเนาะในแง่ของว่าโซเชียลมีเดียกับเรื่องของ free speech เขาจะมาช่วยกันคือแบบสมมุติว่า คือมีการ regulate ประมาณนึงมี community standard ที่จะช่วยให้บทสนทนาบนโลกออนไลน์เนี่ยมันเป็นเป็นเป็นไปในทางที่มัน healthy ขึ้นแต่ทีเนี้ยมันก็มีอีกฝั่งหนึ่งพี่ทันที่เขาไม่พอใจคือเขาก็มองว่าการเข้ามามีบทบาทหน้าที่ของโซเชียลมีเดียมากเกินไปหรือว่าเจ้าของแพลตฟอร์มมากเกินไปเนี่ยมันอาจจะเป็นการปิดกั้นมากเกินไปหรือเปล่าคือแบบสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ได้อ้างอิงจากกฎหมายแต่ว่ามันเป็นแบบบรรทัดฐานของพวกเจ้าของเว็บไซต์หรือว่าเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มหรือเปล่าคือมันมีกรณีที่เคยเกิดขึ้นกับเว็บไซต์แบบเป็นเขาเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม
อืม
web service เจ้าหนึ่งชื่อว่า Cloudflare
อืม
คือเขาอ่ะเคยเล่าว่าเช้าวันหนึ่งเขาตื่นมาแล้วก็อารมณ์ไม่ดีเว้ยก็เลยทำการแบนเว็บไซต์ของพวกนีโอนาซีทิ้งไป
อืม
คือแบบแค่ตื่นมาอารมณ์ไม่ดีก็แบนเว็บไซต์ของอีกฝั่งไปเลยแบบถาวรอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
เขาเองก็ออกมายอมรับนะว่ามันมันรู้สึกไม่ดีแล้วก็รู้สึกว่าไม่ควรที่จะมีใครมีอำนาจขนาดนั้นในการแบบปิดกั้นข้อมูลของอีกฝ่าย ทีนี้มันก็เลยแบบเป็นเป็นอะไรที่มันยังคงค่อนข้างคลุมเครืออยู่เนาะว่าไอ้การดีเบตกันระหว่างแบบสมมุติว่าฝั่งขวาฝั่งซ้ายอะไรเงี้ยคือณปัจจุบันเนี้ยคนที่อยู่ฝั่งซ้ายเหมือนจะเป็นเป็นผู้มีอำนาจในปัจจุบันฝั่งขวาก็จะรู้สึกว่าเสียงตัวเองไม่ได้รับการแบบเผยแพร่หรือเปล่าผมว่าแม่งแม่งแม่งจะซับซ้อนไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะ
อืมนั่นแหละ
เออ
มันมันมองกันต่างมุมอะครับ
ครับ
ถ้าเราคิดว่าอีกฝั่งหนึ่งถ้าถ้าถ้าจะโต้กลับมามาคงคำถามว่าเอ้าเราก็พูดได้นี่ไหนคุณบอกว่าคุณ free speech ไง
เออ
ทำไมคุณ
ใช่ใช่
แบนเราล่ะทำไมคุณ ยกเลิกคำพูดของเราไปล่ะอะไรเงี้ยลบไปลบลงไปทำไมอ่ะ
อืมอืมอืม
อืมเราว่ามัน
อืม
นั่นแหละมันยากเว้ยไม่รู้ฟังแล้วคนจะได้อะไรจาก อี พี นี้นะ <laughs> แต่ก็นั่นแหละเออแค่แค่จะบอกว่ามันยากเว้ยมันมันมองกันต่างมุมมากเกินไปโลกมันซับซ้อนมากขึ้นน่ะเช่น
<laughs> เออเออ ครับ
คุณจะ treat ว่าเสรีภาพที่คุณมีในการพูด freedom of speech เนี่ยหรือ
อืม
free speech เนี่ย
อืม
มันคืออะไรกันแน่มันคือเป้าหมายหรือเปล่า หรือมันแค่ tools นึงอ่ะ
อืมอืม
ถ้าคุณคิดว่า
อืม
freedom of free speech หรือว่า free speech มันคือ tools หนึ่งหรือวิธีการหนึ่งอ่ะโอเคทุกคนก็ใช้เครื่องมือนี้ได้ใช่ป่ะ
เออเออ
แต่ถ้าคุณ treat ว่า
เออ
free speech มันคือเป้าหมายของสังคมอ่ะ
อืม
free speech จะเกิดขึ้นได้ถ้าทุกคนรู้สึกสบายใจที่จะพูดกันแบบมีคุณภาพอ่ะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นไอ้ระหว่างทางอ่ะมันควรต้องมีการ
อ่าฮะ
ออกแบบอะไรหรือเปล่านะ ควบคุมอะไรหรือเปล่านะนึกออกปะ
เออเออเออ
มันอันนี้คืออีกมิตินึงแล้วนะในในการดีเบตว่าคุณ
อืมอืม
treat free speech ว่าคืออะไร treat ว่ามันคือแค่วิธีการอย่างเดียว
อ่า
หรือเปล่าถ้า treat วิธีการมันควรจะทุกคนพูดได้เสรีภาพแบบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้า treat ว่ามันคือเป้าหมายสังคมอ่ะ
อืม อืมอืม
อันเนี้ยคิดเยอะแล้วเพราะว่ากว่าถึงเป้าหมายได้คุณต้องดีไซน์ระหว่างทางยังไงบ้างและการจำกัดข้อความบางอย่างอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการดีไซน์ระหว่างทางนี้ด้วยนะเพื่อให้สังคมในปลายทางมันมีคุณภาพในการโต้แย้งโต้เถียงกันดีขึ้นน่ะ
อืม นึกออกแล้ว อ่าอ่า อ่าฮะ นึกออกนึกออกนึกออก
คือ healthy debate
เอออันนี้ก็เป็น
healthy debate มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ยศ
เป็น
<laughs> ถ้าถ้าระหว่างทางแม่งโคตร
เออ
toxic อ่ะ
จริงไอ้เหี้ยคือผมผมเพิ่งนึกถึงมุมนี้ว่ะคือรู้สึกว่าเวลาเราพูด free speech อะบางทีเราจะนึกว่ามันเป็น concept ที่สมบูรณ์แล้วด้วยตัวของมันเองเนาะมันเป็นโลกที่เสรี
อืม อืมอืม
แต่พอพี่ทันไปพูดประเด็นนี้มาก็น่าสนใจว่าจริงๆแล้วอะเราอาจจะยังไม่เคยแบบไปถึงคำว่า free speech ด้วยซ้ำเราจะต้องมาช่วยกันออกแบบว่า
อืม
community standard หรือว่า restriction อะไรที่ที่เราควรจะมีร่วมกัน
อืม
แล้วนำไปสู่ free speech ที่มัน healthy มากที่สุดของโลกใบนี้เอออันนี้ก็อาจเป็นเป็นอีกมุมมองที่น่าสนใจดีเหมือนกันนะ
อืมอืม นั่นแหละมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ เราเล่ามาเพราะว่าทั่วโลกมันกำลังเถียงเรื่องนี้อยู่อ่ะ อันนี้อันนี้ก็ซับซ้อนแบบนึงนะแต่ถ้าไปดูโจทย์ที่ชัดเจนขึ้นหน่อยก็แบบถ้าดูแบบมุมมองโลกนอกจากอเมริกาฝั่งเสรีครับ
เออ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  ครับ
อย่างจีนเนี่ยเราคิดว่ามันก็สนุกที่จะพูด
เออ
คือว่าอันนั้นน่ะมันขาวดำชัดเจนมากเลยเว้ย
อืม <chuckles> เออเออ
คืออย่างจีนเนี่ยคุณ
เออ
เราก็จะรู้อยู่นะว่ามันมี The Great Firewall มันมีการเซ็นเซอร์อะไรมากมายอ่ะ
ครับ อืม <clears throat>
จีนเองก็มีโซเชียลมีเดียมีเว่ยป๋อป่ะ
อือฮึ
ม
อืมี
อะไรนะก็มีเว่ยป๋อป่ะที่คนใช้เยอะๆเนาะ
มีไว้ปอหลักๆอะเนาะ
หลักๆอ่ะอันนี้ชัดเจนมากเลยเว้ยว่า free speech ไม่มีเว้ย
ไม่มีอยู่จริง <laughs>
<laughs> คือ มันมีเท่าที่รัฐจะอนุญาตให้คุณพูดได้อ่ะ
เออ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 
แล้วมันเปราะบางมากนะเปราะบางมากๆนะคือมันเปราะบางมากเช่น
ใช่ อือฮึ
อย่างตอนน้ามั้งเผิงช่วยที่เป็นนักเทนนิสของจีนน่ะที่เขาออกมาพูดเรื่องการถูกคุกคามทางเพศนะครับ
อา อา
พอมันมีกระทู้นี้ขึ้นในเว่ยป๋อยศ วัน
ๆอืม
ในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมามันมีการลบคำค้นหาเกี่ยวกับคำว่าเผิงช่วยออกไปเลยเว้ย
อืม เออ
คือมันคือนี่แบบนี่ออกป่ะรัฐที่มันอำนาจนิยมมากๆแบบมีอำนาจมากๆแบบไม่ไม่เน้นเสรีภาพอ่ะ
เออเออ อะฮะ
อันนี้คือก็ทำตามอำเภอใจมากๆเหมือนกันนะ
อือฮึ
อ่ะไม่อยากให้มีเรื่องของกูลบ
เออๆๆ
search นี้ไปออกเลยเนี่ยลบกระทู้นี้ทิ้งไปอะไรเงี้ย
เออ เหมือนแบบทำ freedom of speech เหมือนของเล่นเด็กอะแบบเฮ้ยกูไม่ต้องมีก็ได้
ไม่คิดว่าจะมีอยู่แล้วอ่ะคิดว่า
<laughs>
มันคือมุมมองที่คิดว่า
เออ
freedom of speech คือ speech ที่รัฐอนุญาตให้มีได้อ่ะ
อ่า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 
เอออันนี้คือในโลกฝั่งที่มันอำนาจนิยมเนาะค่อนข้างเผด็จการหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ครับ อือฮึ
ไทยเองรู้สึกว่าเราว่ามันมีเซนส์ของความผสมผสมกันอ่ะ
เออมันกึ่งกึ่งเนาะพี่ทันเนาะ
เราอาจจะไม่ไปไม่ถึงจีนที่ที่ขั้นถึงว่ามี
พูดอะไรไม่ได้เลย
มีแพลตฟอร์มของตัวเองหรือพูดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
อ่า อืม
แต่ว่ามันจะมีบาง topic ที่อ่ะ ก็ยังถึงแม้จะพูดในแพลตฟอร์มได้แต่ผิดกฎหมายในไทยนะ
อืม เออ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 
ก็มีเนาะ คือไม่ผิดแพลตฟอร์มแต่ผิดไทย
ครับ ใช่ สุดท้ายคือ
<laughs>
นั่นแหละความท้าทายอย่างของอีลอนน่ะคือเขาก็พูดไว้ในหลายๆบทความว่าคือแม้ว่าคุณจะสร้าง Twitter ขึ้นมาเป็น Freedom of Speech จัดๆเลยนะแต่สุดท้ายคนใช้คือคนไหนคือนอกจากอเมริกาแล้วอ่ะ
อืม
กฎหมายประเทศอื่นมันรองรับหรือเปล่ากฎหมายจีนกฎหมายประเทศไทย
อืมอืม
กฎหมายอย่างในเตหรานอิหร่านอะไรเงี้ยคือแบบเออสุดท้ายก็ต้องแบบต่อสู้กับรัฐเหล่านี้อยู่ดีเนาะพี่ทัน
อืม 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 นั่นสิ แพลตฟอร์มบอกว่าพูดได้ ไม่มีอะไร ไม่มีปัญหา มัน liberal มากเลย
เออ
แต่บางประเทศเนี่ยอ่ะ
ใช่
เฮ้ย คุณไม่ได้นะ อันนี้มันผิดกฎหมายประเทศเรานะ ห้ามนะ
เออ
เออ มัน มันมีเงื่อนไขแบบนี้อยู่
เออ
มันซับซ้อนไปอีก layer นึงอะยศ อีกอีกตัวอย่างนึงที่เราคิดว่ามันก็พูดกันบ่อยคือเวลาพูดถึงเรื่อง
ครับ
เราจะจำกัด freedom of speech หรือ free speech ลง เพราะว่ามันมี fake news อ่ะ มันก็เป็นอะไรแบบนี้เหมือนกันเนาะ
อืมอืมอืม
คือ อ่ะ
อืมอืม
ก็แก้ปัญหา fake news ด้วยการที่เราไม่ต้องมีเสรีภาพไปเลยป่ะ <laughs>
<laughs>
แล้วก็มีคนคิดแบบ
สุดโต่ง
ง่ายๆแบบนั้นน่ะ แต่มันก็มีอยู่บ้างเดี๋ยวคิดว่าก็นั่นแหละ
เออเออ
ก็เป็นปัญหาไปอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ส่วนอื่นๆหรอ เราคิดว่ามัน อ่ะ ถ้าย้อนกลับมาในแบบโจทย์แบบไทยๆอ่ะนะ สมมุติว่า
อืม
Elon Musk บอกว่าเราจะ เปิดเสรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะพูดอะไรก็พูดปุ๊บเนี่ย เราว่า
อืม
รัฐบาลอะไรรัฐบาลน่าจะปวดหัว
จริง เครียดเลย
<laughs> อย่างไทยเนี่ยน่าคิดแล้วว่า
<laughs>
อ่ะ เชื่อ มัน มันเปิดแล้วว่ะ แล้วเราทำอะไรได้บ้างวะ อะไรแบบนี้ไปครับ
อืมอืมอืม
กับอีกอันนึงคือ เราย้อนกลับมาอีกเรื่องนึงคือว่า เมื่อกี้เราพูดถึง free speech ในโลกเสรีอะยศ อย่างอ่ะไทยก็ได้อะ
ครับ
มันก็จะมีดีเบตอีกแล้วนะว่า เวลาคุณบอกว่า ไทยเนี่ย อนุญาตให้คุณพูดอะไรก็ได้นะ คือ free speech ใช่ป่ะ
เออ
แต่ว่า
เออ
ในอีกแง่หนึ่งครับ มันก็จะมีคนที่ตั้งคำถามเหมือนกันว่า ในเมื่อคุณไม่อนุญาตให้คุณ พูดอะไรบางอย่างได้อะ นั่นก็เรียกว่าประเทศนี้ไม่มี
อืม
free speech ก็ได้นี่
อ่าคือพูดได้ซึ่งก็ไม่ผิดทั้งสองแบบเนาะ
ใช่ ใช่
มีไหมก็มีแต่ว่าไม่มีไหมก็ไม่มีได้เหมือนกัน
การ การไม่อนุญาตให้พูดในเรื่องบางเรื่อง หรือพูดและผิดกฎหมายเนี่ย จึงถือว่าประเทศนี้มีเสรีภาพอยู่หรือเปล่าอ่ะ
อืม อืม อ่าอ่าอ่าเออ
คือเขาเรามองเสรีภาพ as a whole ไปถึงเนี่ยเสรีภาพในก้อนรวมเดียวกันน่ะ
อืม
คือถ้า limit มันถูก limit ทั้งก้อนน่ะ มันก็แปลว่าทั้งก้อนนี้ไม่มีเสรีภาพไง
อืม อือฮึอือฮึ
เออมันก็ มันก็มีคนฝั่ง คนฝั่งนี้ที่คิดเหมือนกันนะว่า อ่ะ คุณพูดเรื่องบางเรื่องไม่ได้ งั้นแปลว่าคุณก็ไม่ได้มีเสรีภาพขนาดนั้นน่ะ
เออเออเออเหมือนมี
เออ
thought police บางเรื่องอ่ะมันก็แบบอาจจะไม่ได้มีเสรีภาพขนาดนั้นหรือเปล่าคือโอ้โหแม่งยากว่ะคุยไปคุยมาตอนนี้เราจะมีแต่แบบว่าก็ยังต้องดีเบตกันอยู่หรือว่าก็ต้อง
อืม
ก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะ
อืมยิ่ง ยิ่งยิ่งกลับมาใน ในตอนที่เราเสนอว่า ถ้าเราคิด Free Speech นะ
ครับ
เป็นเป้าหมายอ่ะ
อืมอืม
เป้าหมายสังคมคือ Free Speech ได้อ่ะ แล้วทุกวันนี้อ่ะมันถึงเป้าหมายนั้นหรือยังอ่ะ
อืม
แต่ยัง อาจารย์นิยามว่ายังไม่มี
อืมอืม
Free Speech ก็ได้นะ ใช่ป่ะ
ครับ
เออ แต่นี้มันก็นั่นแหละ
เออเออเออ
ยากครับ
แต่เราเห็นได้ถึงความพยายามเนาะ
อืม
ทั้งในหลายๆประเทศทั้งแบบอ่ะสมมติว่าอเมริกาเนี่ยคือเราเห็นได้ชัดมากเลยว่าเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วเขาก็แบบพยายามที่จะไปถึงเรื่องนี้เพียงแต่ว่าระหว่างทางมันก็ต้องมีความแบบขัดเกลากันประมาณนึงก็ต้องมีการ
อืมอืม
ดูกันว่าอำนาจของโซเชียลมีเดียที่เขามีในตอนเนี้ยมันจะนำไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดจริงหรือเปล่าหรือว่าจะต้องมีการแบบเปิดเผยให้มันโปร่งใสกว่านี้ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจหรือว่าดูว่ามาตรการต่างๆพวกเขามันเป็นอย่างไรคือผมว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็จะต้องคอยพัฒนากันต่อไปแหละว่า
อืม อืม อืม
มาตรการแบบไหนหรือว่าวิธีการแบบไหนมันจะนำไปสู่ Free Speech ที่ทุกคนรับได้หรือว่าแบบเป็นอะไรที่ healthy ที่สุดกับสังคมเรา
ครับ
อ่ะโอเคงั้นวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าสมมุติว่าใครมีข้อคิดเห็นหรือว่ามีความเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะเพราะว่าเรื่องนี้ก็น่าจะต้องดีเบตกันต่อไปงั้นวันนี้พวกผมสองคนก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ